2ตัวแตก 57 เข้าเน้นๆ เจ๊ฟองเบียร์ปล่อยแล้วเลขเด็ดงวดนี้ จัดให้หนักสอยให้ทันก่อนเกลี้ยง สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆ มาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เจ๊ฟองเบียร์นะคะ เจ้าแม่ใบ้หวยชื่อดังนะคะ ที่ผลงานสุดยอดมากนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ธรรมดาคอหวยเฮลั่นนะคะ เพราะว่าแตกอีกแล้วนะคะ 57 เข้าตรงๆเลยนะคะ งวดนี้นะคะ เจ๊ฟองเบียร์ปล่อยเลขเด็ดออกมาแล้วนะคะ สอยให้ทันนะคะ ฟันเลยเลขนี้นะคะ นี่เลยนะคะ เลขเด็ดเจ๊ฟองเบียร์รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2565 นะคะ เจ๊ฟองเบียร์เขาให้มาราธอนคือ 3 นะคะ เด่นคือ 3 นะคะ งวดนี้มี 30 31 37 นะคะ เม็ดเดียวคือ 38 แล้วก็ 938 นะคะ นี่คือเลขเด็ดเจ๊ฟองเบียร์งวดนี้นะคะ ท่านไหนที่รอคอยหรือชื่นชอบเปิดหน้าจอรอแคปได้เลยนะคะ เอาปากกามาจดมาวงได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ เจ๊ฟองเบียร์เขาปล่อยมาแล้วนะคะ เด่น 3 นะคะ งวดนี้ 30 31 37 38 เม็ดเดียวคือ 38 แล้ว 938 นะคะ นี่คือเลขเด็ดเจ๊ฟองเบียร์นะคะ สอยให้ทันนะคะ ก่อนอั้นนะคะ เพราะว่าผลงานเยี่ยมนะคะ เรียกว่าออกมาทีไรนี่สะเทือนวงการทุกทีนะคะ เลขเด็ดเจ๊ฟองเบียร์นะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ